ที่เป็นคำถามจากทางน้องๆนิสิตค่ะท่านว่าปราสาทที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้จริง
นะ
ๆ แล้วอะค่ะ มันเป็นของใครกันแน่ค่ะท่านคะ
เป็นของไทยครับ มีคำถามอื่นไหมครับ เพราะว่าทหารไทยไม่ยอมครับ คนอื่นไม่รู้แต่ว่าทหารไทยไม่ยอม นะครับถ้ามาก็ตามที่เป็นข่าวนะครับวันนั้นก็ไปเจอแม่ทัพกับ ก็เห็นอยู่แล้วนะเจอแม่ทัพเขาก็เกรงใจ เขา ก็ให้เกียรติกันไม่เป็นไร เขาไม่ได้ใช้อาวุธก็ใช้ความอดทนอดกลั้นไว้ก่อนนะครับเราจะไม่พยายามใช้อาวุธอะไร เป็นผู้นำต้องคิดหลายๆรอบด้านเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยแต่ถ้าใช้อาวุธก่อนก็ไม่ต้องพูด ไม่คุยแม้แต่คำเดียว
ถ้าเกิดมีการปะทะกันจริง ๆ ยกระดับไปถึงขั้นนั้นจริง ๆ แสนยานุภาพของกองทัพเฮ้านี่พร้อมบ่ครับท่านแม่ทัพครับ
เขาเตรียมการไว้หมดแล้ว เอาปรบมือหน่อยปรบมือให้ทหาร ให้พวกเขานอนตาลับโลดบอกคุณพ่อคุณแม่เด้อที่เมืองคลิปแม่ทัพอยู่นั่น FC แม่ทัพมีแต่อายุ70ขึ้นเด้อ ผู้ลงคนมาขอถ่ายรูปหนับปัดกับเหลียวไปเห็นกับหน้ากล้องก็ว่าเป็นตาฮักก็ยังนี่คุณป้าคุณยายเตรียมให้หมดแล้วเขาบ่กล้าดอกนะครับท่านเขากล้าคือ เมื่อทุกอย่างจะจบภายใน3 วันนะครับไม่มีปัญหาครับ ครับ ปลอดภัยครับบ้านน้องปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าแม่ทัพจะอยู่ข้างหน้าตลอดจะไม่ได้มาอยู่กับพวกเราแม่ทัพไม่เคยอยู่ข้างหลังนะครับนะ
คำถามจากทางน้องๆนิสิตค่ะท่าน
นี่นะฮะ ถามว่าถ้ามีการยกระดับมีการปะทะกันแสนยานุภาพของไทยพร้อมไหม
มันเป็นของใครกันแน่ค่ะ
นี่เข้าเตรียมการไว้เบิดแล้วนี่นะฮะท่านแม่ทัพ
ของไทยครับ